อืม
พี่น้องครับผมมันเกิดเป็นประเด็นมีแฟนคลับ
ค่ะ ไม่ใช่แฟนคลับหรอกปสด
แฟนคลับบอกบ่แม่นแฟนคลับดอก
เอฟ ซีปสด
อืม
ที่แบบไม่ชอบ
อืม
อ่า
เขามาคอมเมนต์ใต้รูปของน้องเพลงพิมลดา
เขาไม่ค่อยไม่ ร้องเพลง
โดยใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพ
ใช่ ไม่สุภาพ
มากๆเลยนะ
ใช่
ใส่คำวางสิพี่น้องครับตัว
ตัว E
E ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
อ่าอ่า
แล้วก็คำว่างัว
ใช่
อ่า เอานามสกุลฟินแลนด์ออกด้วย
ใช
นี่
่
นี่นะ บอกให้เอานามสกุลฟินแลนด์ออกด้วย
นี่ดิ เออ
นี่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 เนาะ นี่เนาะคอมเมนต์นี้นะ
อืมอืมคอมเมนต์นี้อืม
อืม เอานามสกุลฟินแลนด์ออกด้วยวะสั่น
อ่าเฮาเฮาก็เลยอยากมาอธิบาย
อ่า เพราะว่าตอนนี้น้องเพลงพิรดาใน
อืม
Facebook ในเพจของน้องอ่ะ น้องใช้เพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์ไง
ค่ะ พิมดา ค่ะ แมน
อ่า เราแฟนคลับทั้งนี้
แสงทองฟินแลนด์แฟนเพจใช้ตั้งแต่พ่อบิ๊กยังอยู่กับแม่แพรว
อืม อืม
อืม
จังใดประเด็นนี้ปะนี่
ประเด็นนี้บาดนี้แฟนคลับก็ออกมาเว้าออกมาปกป้องน้องแหละ
อืมอืม
ส่วนมากก็จะออกมาปกป้อง ออกมาอธิบายในเรื่องนามสกุลฟินแลนด์
อืม อืมเอาอีหลี
อืม เป็นหยังน้องเพลงคือบ่ออก
เอาอีหลีข่อยคอยถามเนี่ย
อืม
คนที่เขามาคอมเมนต์เนี่ย เป็นผู้ชายด้วยนะ
อืม ผู้ชาย
เป็นผู้ชายแล้วมาคอมเมนต์แบบนี้
แล้วรูปเนี้ยเห็นในตอตอเนี่ยเอาไปลงไอ้นี่น้องก็เยอะไอ้พวกที่ชอบแซะชอบว่าน้องนั่นแหละ
อ๋อ เหรอ
แล้ว
อืมคอยถามก่อน
ชอบที่ว่าเราด้วย
นามสกุลฟินแลนด์เนี่ยนามสกุลเจ้าติ
อืม อืม
แม่นบอ
เจ้าเป็นคนครอบครองฟินแลนด์ประเทศฟินแลนด์บ่
เออ เจ้าเป็นเจ้าเป็นเจ้าของประเทศติ
เออ
แล้วคำว่าฟินแลนด์เนี่ยมันเป็นชื่อประเทศ ในเมื่อประเทศฟินแลนด์เขาไม่ได้ห้ามใช้
ใช่ ใช่
ใส่ไปโลด
อืม
คอยที่ใส่เข้ามาอังกฤษอันเยอรมันก็ได้ตัว
เออ แม่น
อ่า
อ้าวขอยกตัวอย่างแม่แพรวกับพ่อบิ๊กเลิกกันแล้ว
อืม
แล้วน้องโตเกียวกับน้องนี่นาริตะไม่มีสิทธิ์ใช้นามสกุลพ่อเหรอประมาณนี้แหม
อืม
ก็เหมือนน้องเพลง น้องเพลงก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วน้องเพลงก็เหมือนว่ายังเป็นลูกสาวพ่อบิ๊ก
อืม อืมอืม
แม่แพรวอยู่ก็อยากจะใช้นามสกุล
เอาจริงๆนะ จะดราม่าเรื่องอื่นเราไม่ว่า แต่มาดราม่าเรื่องนี้แล้วใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพเนี่ย
เออ แค่แมนแมน
แค่อีแค่เรื่องคำว่าฟินแลนด์นามสกุลต่อ่ท้ายชื่อเนี่ย
ใช เออ
คุณสิมาห่วงเหตุอย่าง แล้วมันเกี่ยวอย่างกับคุณ
เออ ก็นั่นแหละ
แล้วคุณเติบโตมาแบบไหนทำไมมาคอมเมนต์เด็กอ่ะในใต้ภาพของน้องที่ยังอายุแบบไม่ถึงยี่สิบเลยอ่ะยังน้อยยังเป็นเยาวชนอยู่อ่ะคุณมาคอมเมนต์แบบนี้อ่ะ
อืม ใช่เจอ ก็นั่นแหละ
แล้วใช้ถ้อยคำที่แบบ
หาแนวตีจนได้แหม เออ ใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพ ไม่ ไม่ไอ้นี่ ไม่สม ไม่สมที่ตัวเองเป็นผู้ใหญ่ด้วย
แล้วเป็นผู้ชายด้วยนะ
เออ
แล้วเป็นผู้ชายด้วยนะคนเนี้ย
เออ ผู้ชายประเภทไหน
อ่าเอาอ่านเนี่ยบัดนี้
อืม
พอจากเกิดประเด็นเรื่องนี้แล้วแฟนคลับว่าจังได
อืม
อืม แฟนคลับก็บอกว่า
นี่แหละ ผู้นี้ว่า
อืม
คนที่ชอบแซะน้องก็ขอให้แซะต่อไปนะคะ
อืม
แซะให้น้องได้เงินล้าน
อืม
อ่า หรือ อยู่เงียบๆไม่ได้ มันจะ เดี๋ยวมันไม่ติดกระแส
อืม
แฟนคลับบอกปังๆนะคะน้องเพลงนี่แหละ
อืมอืมอืม นี่คอมเมนต์นี้ว่า จังแมนกล้าหาญไปว่าน้องเดือดร้อนนำเขาหอดนามสกุลเนาะเจ้ากระไดน้องเขาก็บอกอยู่ว่าบ่เคยลืมบุญคุณบอดบิ๊กทุกครั้งที่เขาให้สัมภาษณ์อยู่ได้ล่ะ
อืม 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 แมน อ่า
อืม
นี่แหละ การ การยังใช้อยู่เป็นการให้เกียรติเพราะวงใหญ่เขาเอาออกแล้วแต่น้องเกิดจากทั้งบอสหญิงบอสชายก็เหมือนพ่อแม่เลิกกันลูกมีสิทธิ์ใช้นามสกุลพ่อหรือแม่ก็ได้
อืม อือฮึ อืม อืม
อ่าอยากแต่นามนามสกุลเนาะน้องเขามาจากแสงทองฟินแลนด์ใส่นามสกุลนี่ผิดเหรอ
อืม อืมอืมอืม อืม
อ่า
นี่อันนี้ทางแม่ฮักเนาะแม่ฮักจากทางบ้านฮักก็บอกว่าทางบ้านฮักบอกน้องว่าไม่อยากให้เอาออก
อ่า
เพราะเป็นการระลึกถึง
เหมือนตัวตนน้อง
ก้าวแรกที่ก้าวเข้ามา
อืมใช
อ่าก็คือบุญคุณของพ่อบิ๊กนี่แหละ
่ๆบุญคุณใช่เหมือน
ปสดพวกเนี่ยน่ะหลายอืม
แม่นเหมือนที่ว่าบางทีน้องให้สัมภาษณ์น้องไม่มีคำว่าพ่อบิ๊กก็เอาไปโจมตีอีกเด้มันเหมือนคล้ายๆกันเลยอันนี้
อืม อืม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  เอาสมมติว่าคอยถามเนี่ยถ้ามือหนึ่งเนาะเอาออก
อืม อืม
ดราม่าอีก
ดราม่าอีกอุ๊ยลืมบุญคุณแล้วเหรอ
ดราม่าอีกเออดราม่าอีก
เออไม่มีอันนี้เลยก็ยังมีแบบอ่าแสงทองอย่างเดียว
อืม อืมเอาเสือโหลด
ก็ดราม่าอยู่แล้ว
ถ้าวันหนึ่งน้องเอาออกจริงๆเนี่ยดราม่าจริงๆ
อีหลี เออ
ก็เกิดดราม่าอีกว่าคือเอาออกเรื่องบุญคุณ
จริงนี่แหละ จริงๆแล้วก็ไม่ควรเอาออกเนาะอย่าไปสนเลยน้องเพลง
อืม อ่า
มันไม่ได้มีอิทธิพลกับการดำรงชีวิตของเรานะลูก
อือหือ
อ่าคนบอกเอาออกบ้าหรือเปล่าการที่น้องยังใช้ให้เกียรติบอสบิ๊กอย่าคิดเยอะนี่เห็นไหมการที่น้องยังใช้นามสกุลฟินแลนด์คือให้เกียรติบอสบิ๊กนะ
นี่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  อ่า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  มีคอมเมนต์นี่ถามว่าเป็นนามสกุลพ่องคุณหรอ
อืม เออทำไมห้ามคนอื่น
ถึงมีสิทธิ์สั่งให้เขาเอาออก
อืมอืม
อ่าหรือแค่วะหรือแค่แวะมาสารแหน่เฉยๆ
เออ
อืม
อ่านี่นี่แหละค่ะพี่น้องที่น้องยังใส่อยู่ในความคิดของเฮานะบ่าวโจในความคิดของเฮานี่ก็คือว่าพ่อบิ๊กเป็นผู้ให้โอกาสพ่อบิ๊กกับแม่แพรวนะทั้งสองคนเป็นผู้ไปรับถึงบ้านเป็นผู้ปลุกปั้นให้โอกาสแต่งพงแต่งเพลงลงทุนทุกอย่างให้
อ่าฮะอ่าฮะ อืม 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 อืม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 
อ่า น้องก็เลยยังคิดเห็นพ่อบิ๊กอยู่ก็เลยยังใส่นามสกุลอยู่
อืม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  อืม
นั่นแหละก็เลยแบบว่ายังคิดเห็นบุญคุณอะนะคิดฮอดบุญคุณแล้วก็น้องก็เป็นคนกตัญญูอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะน้องก็เลยไม่เอาออกดีกว่าเอาไว้อย่างนี้เลยไม่เป็นไร
อืม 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 พี่น้องคำว่าบุญคุณเนี่ยชดใช้ยังไงก็ไม่หมดชาตินี้ก็ไม่หมดพี่น้องเคยได้ยินคำว่าข้าวจานเดียวข้าวคำเดียวบอกคำว่าบุญคุณเนี่ยใช่ไหม
อืม ก็ไม่หมด เพราะฉันน่ะ อืม แม่น ใช่
บุญคำว่าบุญคุณเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะแค่ข้าวจานเดียวก็เป็นบุญคุณแล้วเด้
อืม ใช่เป็น
น้ำขวดนึงเนี่ยเอาให้กันเนี่ยต่อชีวิต่คนนี่ก็กลายเป็นบุญคุณเพราะฉะนั้นคำว่าบุญคุณเนี่ยอย่างน้องเพลงที่ระลึกถึงบุญคุณของพ่อบิ๊กแม่แพรวตลอดเนี่ยเพราะว่าอย่างมีวันนี้ได้ก็เพราะบอสทั้งสองท่านให้โอกาส่
แม น เออถูก อืม ใช
อืม
ใช่
นี่
นี่แหละเราก็เลยว่าอ้าวสังเกตอยู่ว่าอ้าวน้องบ่เอาออกเพราะหยังนี่แหละแฟนคลับก็มาตอบแทนหลายๆคนอยู่ว่าอะเพื่อคิดถึงพ่อบิ๊กพ่อบิ๊กเป็นคนให้โอกาสมาตั้งแต่พร้อมกับแม่แพรว
นี่บัด อ่า อือฮึ อืม อืมนี่ อ่าคอมเมนต์นี่บอกว่าถ้าน้องเอาออกก็ว่าให้น้องอีกคือเก่า
อืม นั่นเห็นบ่เหมือนบ่าวโจ้เว้าเลยแม่น
ก็ดราม่าคือเก่าเออ
อืมเลือกแล้วไปหนักหัวใครคะน้องเพลง
อืม
อย่าออกซอย
คอมเมนต์ถามว่าเอาออกทำไมไม่ได้เดือดร้อน
อืม
ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่
เขาไปตั้งบนหัวบิดามารดา อันนี้ก็แรกคือการตอบโต้ให้คือกันค่ะเวลา
อืม
เอาเวลาไปทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวตัวเองให้มีกินมีใช้เถอะไม่ต้องเสือกเรื่องของน้องเขาแมน
อืม อืม
อ่าเว้าอีหลีเอาหมวดที่เว้านั่นหาเงินได้เท่าน้องเพลงบ่
อืม อืมอืม อืม
มีแฟนคลับอันฮักมีแฟนอันนี้ครับหลงทอนี่บ่ได้พวงมาลัยเป็นแสนๆบ่อืมได้ไหมถ้าสู้น้องเขาไม่ได้ก็อย่าไปพูดให้น้อง
อื ม อืม
อ่าถ้าไม่ชอบก็ก็คือปล่อยผ่านถ้าไม่ให้กำลังใจเพราะว่ายังมี
อืม
เอฟ ซี ที่ยังรักแล้วก็ให้กำลังใจน้องเพลงเยอะค่ะพี่น้อง
อืม คอมเมนต์นี้บอกว่า
อืม
ไม่มีใครเป็นเจ้าของค่ะฟินแลนด์เป็นชื่อประเทศ
ก็นั่นแหละ
อืม
ขนาดเจ้าของนามสกุลเขายังไม่ว่าเลยพวกคุณเป็นใครถึงไปว่าเขาขนาดพ่อบิ๊กยังไม่ได้ออกมาพูดเลยเนาะว่าให้น้องเปลี่ยนให้อะไร
อืม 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 อืม
คือเขาไม่ได้อันนี้เลยเกี่ยวกับวงเก่าวงอะไรแค่แค่ไม่ได้ร่วมงานกันเฉยๆเพราะว่างานทางโตเกียวก็เยอะแล้ว
อืม อืมอืม อืม
ทางแม่แพรวอย่างเงี้ยทางวงใหญ่เขาก็อ่าไม่ได้รับงานร่วมกันแล้วอืมแค่นั้นเขาก็บ่ได้อิหยังกันแล้วพี่น้องก็บ่ได้ติดใจอิหยังกับลูกๆน้องๆเคยใช้
อืมอืม
ใครอยากเปลี่ยนใครอยากเอาไว้ก็ก็ไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลยขนาดเพลงน่ะก็ยังให้น้องเพลงร้องเพราะว่าจุดกำเนิดเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนมันก็คือมาจากตัวตนน้องเพลงพิมรดาที่เป็นคนร้องคือเป็นต้นฉบับ
อืมอืมอืม อืม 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 อืม
พ่อบิ๊กจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จะถือเจ้าของลิขสิทธิ์ก็อย่าแต่ว่าเพิ่นก็ให้สิทธิ์น้องเพลงถึงแม้พ่อบิ๊กกับแม่แพรวจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ยังให้สิทธิ์น้องเพลงเอาไปร้องอยู่ตลอดออกงานทุกวัน
อืม อืม อืมคอมเมนต์นี้บอกว่าโอ๊ย
เออ
กะว่านั่งคักโพดจักแม่นเครียดอีหยังหนักหนา
อืม อืม
คือไปโกรธไปอีหยังน้องขนาดนี้ทำไมใช้คอมเมนต์ขนาดนี้
ใช่ ค่ะใช้คอมเมนต์แรงแล้วมันไม่ได้มีแค่นี้นะเราก็คือแบบมันเยอะอะแฟนคลับก็เห็นมาเยอะไง
เออ อืม
อ่าก็เห็นมาหลายกว่านี้บ่ได้ว่าจะมีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า อืม
น้องยังรักและให้เกียรติพ่อบิ๊กก็เลยไม่เอาอ่อก
นี่เนาะคนเนาะ ใช ใช่
แล้วไปหนักหัวใครคะ
ขนาด แมน
อ่า
ขนาดอ่าวันขึ้นบ้านใหม่อย่างเงี้ยยังไม่ลืมที่จะขอบคุณอัดคลิปก็ไม่เคยขอไม่เคยลืมจังซี้แหมก็คือขอบคุณจนน้องแบบเออก็คือเสียใจนั่นแหละเสียใจที่แบบเออ
อืม อืม อืม
เสียใจที่บางที่ก็เป็นหยังคือถูกด่าถูกโจมตีเกินไปถูกเฮ็ดอิหยังให้หนูไปเฮ็ดอิหยังให้ประมาณนี้ก็บางเทื่อก็
อืม อืม
บางเทื่อก็บ่เลือกออกมาเว้าบางเทื่อก็ได้เว้าแหน่จักหน่อยเวลาสื่อสัมภาษณ์จั่งซี้เนาะเพราะว่าสื่อเขาก็จะถามตรงๆไงว่าเป็นยังไงความรู้สึกยังไงคนพูดอย่างนู้นอย่างนี้อืม
อืม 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 นี่คอมเมนต์นี้บอกว่าไปว่าน้องทำไมในเมื่อพ่อบิ๊กก็ไม่ได้ห้าม
อืม ก็นั่นแหละ
อ่าน้องคง นึกถึงบุญคุณตลอดเลย
อืม ถูกอืม
อืมก็เลยไม่เปลี่ยน
แม่น
อืม
นี่แหละค่ะพี่น้องคนเนาะมันจะว่ามันสิอันนี้เราก็คือว่านั่นแหละเราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้แต่เราก็ขอให้ขอร้องดีกว่าเนาะขอร้องเวลาคอมเมนต์อะไรก็คือแบบให้เกียรติศิลปินหน่อย
อืม
ให้เกียรติความเป็นคนหน่อยก็ได้อะถ้าบ่มัก
ถ้าบ่ เออถ้าบ่ให้เกียรติคำว่าศิลปินก็ให้เกียรติเขาเรียกว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหน่อย
แม่น เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อืม
อืม
นึกถึงลูกหลานเจ้าของแน่พี่น้องครับ
แม่นประมาณนั้น
นึกถึงครอบครัวตัวเองด้วยว่าถ้าสมมติว่าลูกหลานเราอายุยังแค่เนี้ยแล้วมาเจอคอมเมนต์แบบเนี้ยเขาจะรับมือยังไงเขาจะผ่านเรื่องราวอย่างนี้เป็นยังไง
ใช่ เจอ เจอด่าขนาดนี้เนาะอืม ใช่ ใช่
แล้วถ้าทำไมคุณไปยงจงเกลียดจงชังไปอคติอะไรกับเขาขนาดนั้นถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านอย่ามาคอมเมนต์
อืม อืม แม่น
บ่มักก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเอง
จบอืมแม่น ให้มันจบ
เออ
จบไปเนาะ อะ
เนาะ
เราก็เป็นกำลังใจอืม
แล้วจริงๆ จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ
อืม
อันนี้เลยนะบางที่แฟนคลับกับบางที่แฟน
ไม่ได้เกี่ยวก็ไปหาข้อติเขา ด่าเขา แซะเขาจนได้ไงก็คนมัน
บาง บางทีมันอินเกินไปแฟนคลับอินเกินไปคิดว่าเป็นเรื่องราวของตัวเองเหรอ
เอออิน อิน ใช่ๆ
อืม
คงจะประมาณนั้น
อืม
นี่แหละพี่น้องเราก็เดือดแทนอยู่เดะนี่
อืม
เราก็เดือดแทนอยู่เดะ
อ้าวบ่เข้าใจบ่เข้าใจบางคนที่คอมเมนต์
เออ อีหลีเวลาเว้า อีหลีเวลาเว้าคลิปน้องเพลงนี่ เวลาเราเห็นคอมเมนต์เราก็เดือดแทนพี่น้อง
อืม
จักเขาสิไปด่า จักสิไปแซะ จักสิไปอิหยังกับน้อง น้องก็บ่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด
อืม อืม อีหลี
เออ อ่า พ่อแม่เขาเลิกกันก็คือพ่อบิ๊กแม่แพรวเลิกกันก็เป็นเรื่องของคนสองคน เขา
อืม
อันนี้มันก็บ่ได้เกี่ยวกับน้องเพลงก็เอามาโยงใส่นู่นนี่นั่นหลายประเด็นอยู่ดอก
บ่ได้เกี่ยวเนาะ อืม
อือ นี่แหละ
อ่ะให้กำลังใจนะครับน้องเพลงพิมลดาแสงทองฟินแลนด์นะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้น้องนะครับไม่ว่าจะเจอปัญหาเจอเรื่องราวอะไรก็ยังมีแฟนคลับ
ให้กำลังใจน้องเพลง ค่ะ อื ม อืมแฟนคลับที่รัก
เราเห็นเลยนะมีแฟนคลับที่รักน้องเยอะมากแล้วก็ออกมาปกป้องน้อง
ใช่ๆ แล้วก็
ขอให้น้องนะครับเฮงๆปังๆขอให้มีชื่อ่เสียงโด่งดังแล้วก็ขอให้น้องอ่าเขาเอ่นว่าพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆปรับอ่า
ใช ค่ะ พัฒนาตัวเอง ปรับปรุงตัวเองเรื่อยๆฝึกฝนในเรื่องเสียง
อืมฝึกฝน
ในเรื่องบุคลิกภาพและอะไรทุกอย่างนั่นแหละ
การร้องเพลงด้วยอืมแต่เชื่อว่าน้องกำลังปรับอยู่ในสุดในตอนนี้เนาะ
แม่น ใช่
อืมก็ขอให้วันหนึ่งนั่นแหละขอให้แฟนคลับกลุ่มที่เขาแซะน้องเนี่ยให้เขาเลิกแซะไปแต่ว่าคนที่เขาคิดไม่ดีกับเราถ้าเราไม่ได้ไปตอบโต้คนมันจะแพ้ภัยตัวเองไปเอง
อะ อืม เลิก เนาะ ใช่ๆนั่นแหละ
คนที่เขาคิดไม่ดีกับเราอะถ้าเราไม่ไปตอบโต้มันจะแพ้ไปเอง
นี่แหละ จั่งว่าน้องเพลงเลือกที่สิเงียบ
อืม
สิบ่ค่อยออกมาอิหยังดอกแต่ว่าแฟนคลับก็ออกมาเว้าอยู่ในในฐานะแฟนคลับเนาะ
อืม อีหลี อืม
ก็ต้องออกมาปกป้องน้องอยู่ตลอดอยู่
ครับ
อา
ครับผมอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องเพลงนะครับผมสู้ๆเด้ออีหล่าเด้อ
ค่ะ
ขอให้เฮงๆหมันๆปังๆอ่าก็คือความฝันของน้องประสบความสำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่างก็คือสร้างบ้านให้กับครอบครัว
ปังๆค่ะเรื่องบ้าน ใช
แล้วก็ขอ่ให้ความฝันในชิ้นต่อไปในเรื่องต่อไปขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังปล่อยผลงานเพลงไหนออกมาก็ขอให้ปังๆขอให้มียอดวิวเยอะๆแล้วก็ขอให้มีแฟนคลับรักเยอะๆแบบนี้ตลอดไป
ค่ะ เยอะ ๆ ค่ะ
ขอให้รวยๆปังๆไปหน้าเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคครับสำหรับมื้อนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ๆ ค่ะสวัสดีค่ะ